คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามก่อนเลยอันดับแรกเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้ดับหน่วยล่างนะครับ เข้าต่อเนื่องเป็นสี่สิบ เป็นสี่สิบสี่งวด ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ สี่สิบสี่งวดนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่าคำนวณยังไงนะครับสถิตินะสิบหกธันวาคมหกสองครับ ที่ออกห้าสองเก้า เก้าสองสี่สองออกเก้าเจ็ดนะครับ ดับหน่วยล่างสองตัวนะ เราจะในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสองครับ เก้าสองสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดครับ สิบแปดบวกเจ็ดเป็น สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ได้ดับห้าและสี่ครับ ห้าและสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดเลขหก เจ็ดและหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม อันนี้ปีหกสองนะ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งและศูนย์ หนึ่งและศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสาม คำ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ ห้าและสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม คำนวณเลขหนึ่งมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ ห้ากับสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ เลขห้าและเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดกับเลขหก เลขเจ็ดกับเลขหกนะ เรามาดูครับ เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดกับเลขหก เจ็ดกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ ห้าและสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสอง หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสาม หกสามคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสามและสอง สามและสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสามกับเลขสอง สามกับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหก หนึ่งกันยายนหกสอง หกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ เลขห้ากับเลขสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดกับเลขหก เลขเจ็ดกับเลขหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสาม หกสามคำนวณเลขดับเลขสามกับเลขสอง สาม กับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคม สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดกับเลขหก เจ็ดกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ ห้ากับสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขแปด เลขห้ากับเลขแปดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่ เลขห้ากับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสามกับเลขสอง เลขสามกับเลขสองครับเรามาดูนะ สามกับสอง สามกับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้ากับเลขแปดเลขเก้ากับเลขแปดครับเรามาดู เก้าและแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมา สิบเจ็ดมกราคมหกสี่เรามาดู สามคูณสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกเก้าคงที่ สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สองเลขดับสามและสอง นะครับสามและสองเรามาดูครับ สามและสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณเลขดับได้เลขสามกับเลขสองเลขสามกับเลขสองนะเรามาดูครับ สามและสอง สามและสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้ากับเลขแปดเลขเก้ากับเลขแปดครับเรามาดูนะครับ เลขเก้ากับเลขแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดกับเลขหกครับเลขเจ็ดกับเลขหกนะเรามาดูครับ เลขเจ็ดกับเลขหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้ากับเลขสี่เลขห้ากับเลขสี่นะครับเรามาดูนะ เลขห้าพบในหลักหน่วยล่างครับ แต่เลขสี่ไม่พบนะครับ ถือว่าสูตรยังเดินได้อยู่นะครับ มันมันยังเดินได้หนึ่งขานะครับ ก็ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ครับ หนึ่งกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ครับเรามาดูนะ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณเลขดับด้วยเลขเจ็ดกับเลขหกเลขเจ็ดกับเลขหกนะครับเรามาดูนะ เจ็ดกับหกเจ็ดกับหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนหกหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขห้ากับเลขสี่ เลขห้ากับเลขสี่ครับไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขสามกับเลขสองเลขสามกับเลขสองครับเรามาดูนะ สามกับสอง สามกับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขเจ็ดกับเลขหกเลขเจ็ดกับเลขหกครับเรามาดู เจ็ดกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำ สิบหกกรกฎาคมหกสิบหกกรกฎาคมหกสาม ขออภัยครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับเรามาดูเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะ หนึ่งกับศูนย์นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ เจ็ด คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับคำนวณเลขดับด้วยเลขห้ากับเลขสี่ เลขห้ากับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่ง สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขห้ากับเลขสี่ครับเลขห้ากับเลขสี่นะเรามาดูครับ เลขห้ากับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้ดับเลขแปดครับได้ดับเก้าเลขแปดครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับแต่เลขแปดพบนะครับแต่ว่ายังเดินได้หนึ่งขานะครับคือเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างนะ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสี่ สาม สอง หกครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สามได้ดับเลขสาม สามบวกเก้าคงที่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับสามและสองครับ สามและสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้านะครับ ศูนย์บวกสอง ศูนย์คูณสองได้ ศูนย์คูณสอง ได้ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ด บวกเก้าครับ เจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหกครับ ได้ดับเจ็ดและหกนะ เจ็ดและหกครับ เลข อ่า เลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดพบในหลักหน่วยล่างนะครับ แต่เลขหกไม่พบในหลักหน่วยล่างเดินได้อยู่นะครับ อ่า ถ้ามันดับสองขาเมื่อไหร่เราจะหยุดเดินนะครับ ต่อมาครับ เรายังดูสูตรยังคงเดินต่อได้นะ เพราะว่าสถิติโดยรวมมัน เอ่อ สี่สิบ สี่สิบสองงวดนะครับ สี่สิบสองงวดสูตรยังคงเดิน ภาพรวมยังคงเดินโอเคอยู่นะครับ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ ศูนย์สามสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เจ็ด สอง สิบสี่ ได้สิบสี่ใช่ไหม สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดคงที่ครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดครับ ใส่ เลขหนึ่งครับ ได้ดับเลขหนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าครับ หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ได้ดับหนึ่งและศูนย์ครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลข หนึ่งและศูนย์ หนึ่งและศูนย์นะ เรามาดูครับ หนึ่งและศูนย์ หนึ่งธันวาคมออกอะไร หนึ่งธันวาคมหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ล่ะ เรามาดู ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างแปดสอง หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับนะครับ เอาสี่กัน สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ อ้าว ได้เลขชุดเดิม ดับหน่วยล่าง นะครับ เท่ากันไหม คำนวณเท่ากันไหม อ่า โอเค แคปเจอร์ครับ ดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่หนึ่ง นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหกธันวาคมหกสาม ที่เรา อ่า หกสอง ที่เราเริ่มดูนะ สถิติทั้งหมด สี่สิบสาม งวดติดครับ นะครับ เพื่อนำมาไปเทียบเลขแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องแชร์แล้วต้องแบ่งปันด้วย แล้วเมื่อเรารู้เราต้อง แจกจ่ายนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ คำนวณเลขดับหน่วยล่างได้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขศูนย์นะ เรามาดู สิบหกธันวาคม ออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ เห็นชัดไหม สิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดคงที่ครับ สี่บวกเจ็ดเป็น เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้เลข หนึ่งกับเลขศูนย์ดับในหน่วยล่างครับ เปลี่ยนนะครับ capture ครับ นี่เป็นสูตรของดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่ หนึ่ง นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ สถิติ สี่สิบสี่ งวดนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้รู้นะครับ และคลิปเก่าคลิปใหม่ที่ตามต่อเนื่องนะครับ รู้ก่อน รวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ